เนี่ยลั่นดังๆครับ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะโดนไปหนึ่งลุยกันหน่อยแล้วกันนะครับกับกับเจ้า HTW Viper นะครับ เป็นปืนหนึ่งที่บอกเลยว่า โคตรดังแล้วก็โคตรยาวนะครับเป็นปืนหนึ่งที่ดังมากนะครับแล้วก็ยาวมากด้วยนะครับในการถืออะ แล้วก็อาจจะเล่นยากอาจจะเล่นยากพอสมควรเลยนะครับขอเอามาลองเล่นหน่อยทำไมมันเดินมาแปลกๆบ้างทุกคน เหมือนกับว่าเวลาถือแล้วมันเดินไวยังไงไม่รู้อ่ะ โอเคสวยเลยครับ สวยเลยถ้าว่าถ้าเดินไวขนาดนี้นะ อืมน่าจะโหดอยู่นะครับ ลองดูหน่อยแล้วกันนะครับโอเค ผมว่าบอกเลยว่าเน้นดังพอกับเออ น่าจะดังเหมือนกับเจ้าพวกเอ่อ เอ วัน ป่ะ เอ วัน Barrett อะไรเงี้ยครับดังนะครับดังมากนะ แล้วมันสวยด้วย นี่เน้นดังเน้นดังไม่เน้นคิวครับเน้นดังไม่เน้นคิว <laughs> เน้นดังไม่เน้นคิวครับโอ้โหเจอแล้วหนึ่งคิวนะครับ เน้นดังไม่เน้นคิวนี่ไงล่ะ ดังสนั่นนะครับ ไม่ตุยหรอ ไม่ตุยเหรอจ๊ะไม่ตุยเหรอจ๊ะอุ้ยใครเนี่ย ใครจะคิวผมเนี่ยโอ้โหมีดเลยเหรอน้อง โอ้จะมีคิวผมเลยเหรอ เอ้า <laughs> เวลาลูกศูนย์แทน <laughs> ลั่นแบบว่าดังๆเลยครับลั่นดังๆเลยนะก็บอกนี้นะครับ ลั่นดังๆไป เนี่ยลั่นดังๆครับ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะโดนไปหนึ่งคิวอีกสองคิวแล้วกันนะครับ ไม่ตุยเหรอ ไม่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 โดนไม่โดน ไอ้ไม่ตุยอ่ะ <laughs> ไม่ตุยอ่ะ สวยครับ เฮ้ยผมว่ามันก็เล่นยากอยู่นะนะครับเพราะว่าเป้ามันสายนะครับ เป้ามันสายมากเลยเนี่ยเวลาเวลาเล่นนะครับ เข้าหัวครับเข้าหัวเฉย เอาเอาด้วยเอาด้วยแจมด้วยแจมด้วยมาแจมด้วย <laughs> มาแจมด้วยคนหนึ่งได้ไหมสวยเขาขอแจมด้วยคนหนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ยขอหนีก่อน โอ้โหนิดเดียวครับทุกคน สิบเจ็ดสามนะครับก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะครับกับเจ้าเอ่อ HTW Viper นะครับ โอ้โหไม่โดนหรอไม่นะ ไม่นะน้องมาดิ มาดิน้องมาดิน้องมาดิ โอ้โห โอเคยัง perfect อยู่ครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับยี่สิบสี่ดาวก็ยังเล่นได้นะครับในการเอ่อเอามาเล่น single sniper นะครับก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ โอ้โหน่าโดนน่าโดนมากน่าโดนมากครับจะแลกปะล่ะโอ้โหสวย <laughs> ต้องแลกแล้วเมื่อกี้ต้องแลกแล้วครับ เราขอกระโดดไปหาที่รีลูกก่อนนะครับ แล้วก็อุ้ยเจอแล้ว นี่ไงล่ะเดกูนอฟหรอ เจอ snipe แห่งเอ่อเน้นเสียงครับ เน้นเสียง โหไม่โดนเลย โอ้ไม่โดนเลย ขอมีด ขอมีดได้ไหมอะ สวัสดีครับมีคนทักมีคนทักไหมครับ โอเคสวยอยู่อุ้ยเดินมาหน่อยสิ ไม่ตุยอ่ะ ไม่ตุยหรอ อุ้ยอุ้ย ได้ข่าวว่า <laughs> ได้ข่าวว่าเจ็บใช่ไหม อ๋อกระโดดอะไรจ้าจะคิดว่ายิงไม่โดนหรอ อุ้ย ไปแล้ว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 ขอหนีก่อน <laughs> หนีไม่ทันอ่ะ จะหนีสักหน่อยหนีไม่ทัน โอเคครับเราต้องตายไม่เกินห้าคิวนะ จะได้หรือเปล่า ตายไม่เกินห้าคิวเนี่ยจะได้หรือเปล่า โอ้โหหกคิวเลย ไม่เป็นไรนะครับคือเกมนี้เราอาจจะแบบว่าตอนแรกว่าจะไม่เอาที่หนึ่งนะครับเราจะเอาว่าเน้นดังอย่างเดียวเน้นดังอย่างเดียวครับเน้นคู่เน้นคู่ที่ไหนได้ก็โอเคยังเล่นได้อยู่นะครับยังมาที่หนึ่งอยู่นะ เน้นดังครับไปไหนจ้าน้อง โอเคครับเอานั่งเฉยๆก็โดนไปดินั่งเฉยๆก็โดนดิเอาไม่โดนเลยเอาไม่โดนเลยเอาไม่โดนเลยไม่โดนเลยเหรอ ห้านัดนะครับโดนนัดสุดท้ายโอ้ อะไรครับเนี่ย ก็ถือว่ายังสนุกอยู่นะครับเจ้า HTW Viper